ต้องเป็นผู้หญิงแบบไหนผู้ชายถึงจะวิ่งตาม ตอนนี้ครูมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ และครูมีใบ cert วิชา Neuroscience ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ ดูให้จบนะครับ ข้อสุดท้ายสำคัญที่สุด ข้อแรกครับ คุณต้องมี lover energy หมายถึงต้องมีพลังงานของคู่รักครับ คือต้องมีสิ่งที่สามารถดึงดูดทางเพศได้ รูปร่างหน้าตาหุ่นการแต่งตัว การดูแลตัวเอง ดึงดูดทางเพศได้ มีเสน่ห์ภายนอกและบุคลิก ข้อที่ 2 ต้องมี sister energy sister energy หมายถึงคุณกับเขามีงานอดิเรกที่สามารถไปทำกันได้ ไปดูฟุตบอลด้วยกันได้ ไปเล่นกอล์ฟด้วยกันได้ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกิจกรรมที่ทำด้วยกัน ที่ชอบทำด้วยกัน ไปขี่จักรยานไปเดินป่าด้วยกันอย่างนี้เป็นต้น เป็นพลังงานของน้องสาว คือเขาสามารถทำกิจกรรมกับคุณได้ง่าย ๆ เพราะคุณก็ชอบด้วย ข้อที่ 3 mother energy คือคุณจะต้องมีพลังงานที่โอบอุ้มเขาดูแลเขาแต่ไม่ใช่ไปบังคับเขานะโอบอุ้มดูแลเวลาป่วยทำอะไรให้ทานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ มีพลังงานของมารดาหรือแม่ ข้อที่ 4 daughter energy คือคุณต้องมีพลังงานของลูกสาวเขาคือคุณต้องอนุญาตให้เขาอะช่วยคุณบ้างเล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนหลอดไฟเปิดขวดน้ำอะไรก็แล้วแต่ช่วยถือของนิดหน่อยให้เขาได้บริการคุณบ้างเล็กๆน้อยๆได้ช่วยเหลือคุณบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นพลังงานของลูกสาว แล้วก็อันที่ 5สำคัญที่สุดคือ Queen Vibe หรือพลังงานของราชินี คือคุณจะต้องไม่ใช่แค่ว่าสวยแต่ข้างนอก คุณดีข้างนอก บุคลิกดีข้างนอก แต่ข้างในกลวง คือคุณจะต้องเป็นคนที่พัฒนาตัวเอง มี intelligence มีความฉลาด มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ศึกษาหาความรู้ ลงทุนพัฒนาตัวเอง อ่านหนังสือ ลงคอร์ส เข้าสัมมนา เรียนจิตวิทยาในการที่พัฒนาชีวิตของตัวเองขึ้นไป เวลาคุยกับคนอื่น เวลาเขาไปออกงานในงานระดับสูง เจอผู้คนมากมาย คุณสามารถคุยได้ทุกเรื่อง เพราะคุณเป็นคนใฝ่รู้ คุณเป็นคนพัฒนาตัวเองตลอดเวลา คุณเป็นคนที่ฉลาดในการที่จะพูด มีจิตวิทยาในการที่จะพูดกับผู้คน ฉลาดในการถามตอบ แบบนี้จะทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆ และถ้าคุณมีครบ 5 ข้อ ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะไม่อยากได้คุณครับสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำให้ไปลงคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้ครับจะทำให้เขานะครับขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับใครความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับรีบแก้ไขด่วนครับเดี๋ยวสักพักเขาจะหายจากชีวิตคุณครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ